ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด ขอบคุณคุณพิชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่โอ้ยเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาโสมเกาหลีตังกุยจับ พร้อมด้วยเครื่องดื่มโสม โอ ที โสม โอ ที ดีเพราะมีซิงค์แอลคาร์เนทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับปล่อยตัวมาในยกที่สามนะครับเบียดทันทีนะครับยอดหลักหินมีเตะเจาะยางแรงๆเหมือนกันแล้วก็ต่อยหมัดต้องล็อกเอาไว้ก่อนนะครับน้องฟาร์มเอาตีไม่ถนัดนะครับกรรมการแยกมาดูนะครับว่าหลังจากนี้จะเร่งได้ขนาดไหนครับยอดหลักหินขยับเข้าไป น้องฟาร์มก็มีหมัดตัดลำตัวโอ้บาทาลูกพักไปด้วยครับ
อ่ะหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับคู่แรกที่รอคอยศึกเพชรยินดีของเราครับเตะซ้ายหลุดไปครับน้องฟาร์มยอดหลักหินก็ขยับหาช่องจอครับพาโดนนับแปดยกแรกแม่โดนขาทำท่าสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันนะครับวงในตีได้ไหมอ่ะมาบิดมาตีไม่ได้กรรมการแยกเลยครับ
อ่ะนี่ครับมาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับมา มีขอเวลานอกนิดนึงครับ ว่าฟันยางหลุดครับมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับอือหืออ่ะล้างทำความสะอาดตามกติกาก่อนครับโอ้โหนี่ครับก็ถือว่าตามระเบียบเลยครับของสำนักงานการ กีฬามวยครับต้องมีฟันยางนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักชกที่ทำการแข่งขันอ่ะใส่ฟันยางแล้วว่ากันต่อนี่ครับกระโดดเข่าลอยเข้าใส่เลยครับเพชรน้องฟาร์ม
ขยับเข้าหานี่นะครับโอ้โห ออกแข้งนี่ออกหนักๆแรงๆนะครับน้องฟาร์มแล้วก็ปล้ำในเอาไว้ก่อนยอดหลักหินต้องเดินอย่างเดียวทีมงานนี่สั่งเดินต่อยหมัดนะครับเตะขาต่อยหมัดเบียดเข้าไปโอ้โหมีขวางเหลียวหลังด้วยนะครับแต่ว่าโดนที่กระจับนะครับขอโทษขอโพยกันเอามาเริ่มกันใหม่แล้วครับ
คู่นี้ถ้าใครดูแค่ยกแรกนึกว่าจะเกมสั้นครับ ยืดเยื้อมาถึงยกสามก็ยังยังเป็นไปได้หมดด้วยนะครับอ้าวเด้งครับมาตัวนี่เท่ากันเลยครับตัดหัวออกนี่ตัวเท่ากันเป๊ะเลยครับ
<laughs> นี่ครับแล้วก็เพชรหนักแรงหนักแรงโป้งนับโป้งน็อกด้วยกันทั้งคู่เอานี่ครับมาดูมาอย่ารับเยอะรับเยอะเดี๋ยวสะดุ้งนี่ครับนายเกาะนี่ตีกันไม่ถนัดอาจารย์ชนินแกะแยกออกมาว่ากันต่อกลางเวทีอ่าก็ต้องเป็นยอดหลักหินแล้วครับต้องมาทวงคะแนนคืนทวงคะแนนคืนก่อนครับตอนนี้
โอ้ดูว่ายอดหลักหินเองก็เริ่มจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันนะครับเดินออกแข้งต่อยหมัดแล้ววงในก็ ปล้ำตีได้สวยๆน้องฟาร์มชกในเกมตั้งรับเอาเลยครับเบียดเข้าไปแทงโอ้โดนศอกบวกด้วยเอามาดูนะครับวงในนี่ก็อาชีพของน้องฟาร์มเหมือนกันเลยครับสู้กันแบบนี้นี่เราใจแน่ๆครับ
กลายเป็นของดีครับ คู่เปิดหัวของเราครับน้องฟาร์มยอดหลักหินใครอยู่ใครไปครับในช่วงท้ายปลายยกโอ้โหเตะยัดเข้าไปครับน้องฟาร์มอ่ายอดหลักหินเอาเขี่ยล่างของน้องฟาร์มครับเก่งกำปั้นออกไม่ออกครับมาอย่าอย่าคิดเยอะครับซ้ายยกบังได้ฮุกซ้ายเจาะล่างครับช่วงล่างนี่พอโดนแล้วสะดุ้งตลอดเหมือนกันนะครับน้องฟาร์มโอ้เร้าใจจริงๆครับพักให้น้ำแป๊บเดียว
ชน สตาร์ททุกวันไปกับเรา สตาร์ททุกวันไปกับยัวซ่าแบตเตอรี่ ขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการ บริษัททวินสเปเชียลจำกัดนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณครับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มดาบรันสารคาม น้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย พร้อมด้วยเจเจ ปอซาวน่า ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่น โดยคุณจิ้มเจเจ ขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้ออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับยอดหลักหินโอ้มีเตะขานี่เอาเลยครับโดนทุกทีนี่สะดุ้งทุกทีแล้วก็มีหมัดบวกเอาออกอาการให้เห็นเหมือนกันนะครับน้องฟาร์มดูว่าเริ่มจะได้ใจเริ่มจะเบียดปล้ำในตีเข่าเอาแล้วครับไม่รู้ว่าอาชีพของใครแล้วนะครับวงในตอนนี้
เอาละครับเอาละครับใครจะหน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่าครับโอ้นี่คู่แรกที่รอคอยของจริงเลยครับน้องฟาร์มได้นับแปดยกแรกก็จริงนะครับเวลายังเหลือยกนี้กับยกหน้าครับเอายอดหลักหินโดนไปก่อนอ้าวขาขามาเริ่มจะทำท่ามาสะดุ้งเหมือนกันแหละครับพี่บอล
อ้าวอ้าวนี่ครับมาแต่ว่าโอ้ยอ่ะไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาเดินเร็วเดินเบียดเดินติดเข้าไปยอดหลักหินนี่ครับเดี๋ยวดูแม่แกจะออกกำปั้นหรือว่าจะเจาะยางนี่แต่ว่าตอนนี้แม่เพชรน้องฟ้าบอกแม่อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ไม่อยากอยู่ใกล้ครับ
ดูว่าน้องฟาร์มเองก็จะมั่นใจนะครับตอนนี้ไม่รีบร้อนนะครับแล้วก็เลือกออกด้วยเข้าในก็ล็อกเอาไว้ก่อนไอ้ไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนนะครับก็อยู่ที่ว่ายอดหลักหินจะเร่งได้ขนาดไหนครับ
อ่ะต้องงัดอีกก๊อกมานะครับช้าไม่ได้ครับยอดหลักหินแต่ช้านี่ก็เป็นการเปิดโอกาสให้น้องฟาร์มนี่ตั้งหลักตั้งลำได้ด้วยนะครับ อ่ะเดินมาเดินแล้วต้องต้องออกอาวุธในโอ้เนี่ยครับมาถ้าเดินแล้วไม่ออกนี่ก็โดนแข้งก่อนเลยครับ
อ่าอ้าวอ้าวนี่ครับอ่าตอนตอนนี้ต้องฮึดนี่ตัดลำตัวนายไอ้ไอ้ไอ้ไม่ได้ครับติดมุมน้ำเงินไปนิดนึงอ่ะกรรมการดึงแก่แยกออกมา อ่ะยอดหลักหินมาตอนนี้ก๊อกสองอัดฉีดมีมาเยอะนะครับตอนเพราะฉะนั้นต้องติดเบียดขาขาฟันฟันไปนี่แหละครับมันยังไม่โดนครับ
เวลาก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับแต่ว่าชกไปชกมานี่โอ้ยอดหลักหินโดนแข้งซ้ายไปเยอะก็ทำท่าจะหยุดเหมือนกัน เพชรน้องฟาร์มนี่ไม่รีบร้อนนะครับเลือกออกแต่มาแต่ละเม็ดก็หนักๆแรงๆโดยเฉพาะแข้งซ้ายดูนะวงในกระทุ้งเข้าไป โอ้โหชุดนี้นี่ชุดใหญ่นะครับดูว่ารับไปเยอะรับแข้งไปเยอะจนอ่อนยุบไปเองครับ
อ่าหมดเลยครับดูชุดนี้ของยอดหลักหินหมดเลยครับ อ่าแผ่วลงไปเห็นชัดเลยครับน้องฟาร์มเลือก โอ้โหต้นยกนี่น่ากลัวครับมาถ้าช้าแบบนี้อ่ะวัดดวงครับ วัดดวงครับอ่าคิดเยอะไปนิดนึงครับยอดหลักหิน
อ่าอ่ะนี่ครับปลายยกสี่ โดนไปอีกแล้วครับโอ้โหแม่รับเยอะจริงๆครับเริ่มหมดยกหมดยกที่สี่พักแป๊บเดียวครับ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่อุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์ตบงกฎพร้อมด้วยน้ำจิ้มคุณภาพนะครับน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยพร้อมด้วยเจเจปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อยกสุดท้ายนะครับยังมีฮึดนะครับยอดหลักหินโอ้โหพอบอกว่ายังมีฮึดนี่เดินหันหลังเลยนะครับโดนซ้ายไปทีเดียวกรรมการก็มองแล้วนะครับไหวไม่ไหวน่าจะยุติการชกเลยครับโอ้โห เม็ดนี้โดนซ้ายไปเม็ดเดียวเลยนะครับยกสุดท้าย
โอ้นี่ครับอ่าก็ มิตรภาพแล้วครับ ก็ขอโทษขอโพยเพื่อนแล้วครับสำหรับน้องฟาร์มโอ้โหวันนี้ perform ดีเลยครับน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยนี่ครับผู้ชนะของเราในวันนี้ รอเลยครับ ลูกศิษย์ในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์ตบงกฎนะครับแล้วก็จ่าติ๊กอุบลนี่ครับ อาจารย์ชนินชูมือให้ชนะน็อกในยกที่ห้านะครับน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยอ้าวเราพักครู่เดียวครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกับลูกกอกเพชรและโล่ทองครับ